นิทานเรื่อง ป้าแซนดี้กับคุกกี้สีรุ้ง ป้าแซนดี้เป็นคนใจดี และทำคุกกี้อร่อยมาก ใครๆก็ชอบกินคุกกี้ของป้าแซนดี้ ป้าแซนดี้มีหลานชายตัวเล็กๆ หน้าตาน่ารักอยู่3คน ซึ่งทั้งหมดเป็นพี่น้องกัน หนูนัทเป็นหลานคนโต หนูแน็กเป็นหลานคนรอง และหนูนิวเป็นหลานคนเล็ก ทุกเย็นป้าแซนดี้จะทำคุกกี้ใส่โหล เก็บไว้ให้หลานๆกินก่อนไปโรงเรียน ทุกเช้า หลานชายทั้ง3จะได้กินคุกกี้คนละ3ชิ้น เด็กๆกินคุกกี้แสนอร่อยทุกวัน งำงำงำ คุกกี้ของป้าแซนดี้อร่อยที่สุดในโลกเลย เย็นวันหนึ่ง ป้าแซนดี้ลองทำคุกกี้สูตรใหม่ เป็นคุกกี้สีรุ้ง หลายสีสัน โดยมีหลานๆคอยช่วยอย่างสนุกสนาน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว คุกกี้สีรุ้งทุกคนลองชิมสิจ๊ะ ว้าว อร่อยจังครับป้า เด็กๆมองคุกกี้สีรุ้งในโหลอย่างมีความสุข พรุ่งนี้พรุ่งนี้ จะมีคุกกี้สีรุ้งเป็นอาหารเช้าด้วยนะจ๊ะ เช้าวันต่อมา เด็กทั้งสามรีบอาบน้ำแต่งตัวอย่างร่าเริง และเมื่อมาที่โต๊ะอาหาร ทุกคนก็ตกใจ ในโหลคุกกี้มีแต่ความว่างเปล่า เอ๊ะ คุกกี้หายไปไหนนะ ยอมรับมาซะดีๆ เมื่อคืน ใครแอบกินคุกกี้สีรุ้งจนหมด ป้าแซนดี้ถามเด็กๆ ผมไม่รู้ครับ หนูแน็กตอบ ผมไม่ได้กินครับ หนูนิวตอบ ผมเปล่าครับ หนูนัทตอบ เย็นวันนั้น ป้าแซนดี้ทำคุกกี้สีรุ้งอีกครั้ง และใส่ไว้ในขวดโหลเหมือนเดิม โดยมีเด็กๆแอบดูอยู่ห่างๆ เช้าวันรุ่งขึ้น คุกกี้ของป้าแซนดี้หายไปอีกแล้ว คราวนี้จะบอกได้หรือยังจ๊ะ ว่าใครเป็นคนขโมยเอาคุกกี้ไป เมื่อเห็นว่าเด็กๆพากันเงียบ ป้าแซนดี้จึงให้เด็กทั้ง3คน อ้าปากทีละคน โดยเริ่มจากหนูแน็กก่อน หนูแน็กไม่ใช่ขโมย ตามด้วยหนูนัท หนูนัทก็ไม่ใช่เหมือนกัน และหนูนิวเป็นคนสุดท้าย จับได้แล้ว หนูนิวนี่เองที่แอบกินคุกกี้สีรุ้งจนหมด หนูนิวทำหน้าเศร้า เมื่อถูกป้าแซนดี้จับได้ว่าตัวเองเป็นคนขโมยคุกกี้สีรุ้งไปกิน ป้าแซนดี้เห็นหนูนิวทำหน้าเศร้า จึงพูดกับหนูนิวว่า การที่เราหยิบของคนอื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำ แม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆ เราก็ต้องบอกเจ้าของก่อนทุกครั้ง หนูนิวเข้าใจที่คุณป้าบอกไหมจ๊ะ เข้าใจครับ หนูนิวขอโทษคุณป้านะครับ ดีแล้วจ้ะ เมื่อรู้ว่าตัวเองทำผิด เราก็ต้องรู้จักขอโทษ จึงจะเป็นเด็กที่น่ารักนะจ๊ะ คุณป้าได้รู้อย่างไรครับ คุณป้ารู้ได้อย่างไรครับ ว่าใครเป็นคนแอบกินคุกกี้ หนูนัทสงสัย เพราะป้าตั้งใจให้คุกกี้ของป้าเป็นคุกกี้สีรุ้งนี่จ๊ะ ตอนทำป้าจึงใส่สีวิเศษลงไปด้วย เมื่อใครได้กินก็จะมีสีรุ้งติดอยู่ที่ปากไงจ๊ะ ว้าว คุณป้าเก่งที่สุดเลยครับ เด็กๆพากันชื่นชมคุณป้าแซนดี้ หลังจากวันนั้นไม่มีใครขโมยกินคุกกี้สีรุ้งของป้าแซนดี้ไปอีกเลย แล้วทุกคนในบ้านก็กินคุกกี้อย่างแสนอร็ดอร่อยกินเป็นอาหารเช้าในทุกๆวัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การที่เราขโมยของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนในห้องเรียนของเรา หรือจะเป็นขนมนะคะ หรือว่าสิ่งของต่างๆที่เป็นของเพื่อน หรือแม้กระทั่งของบุคคลอื่นในห้องเรียนหรือนอกห้องเรียนนะคะ ไม่ควรนำเอาสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้รับอนุญาตนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ